กฎการใช้ชีวิต 5 ข้อ ที่จะทำให้ชีวิตคุณโคตรมีความสุข 1. ก้าวต่อไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะผิดหวัง จะเจ็บปวด จะสูญเสีย เราก็ต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้ ไม่มีเสียเวลาคร่ำครวญ ไม่แคร์อะไรทั้งนั้น มุ่งไปที่สิ่งที่เราต้องการในชีวิต ต้องไม่มีอะไรหยุดหรือขวางหน้าเราได้ 2. อะไรผ่านไปแล้วก็จงให้ผ่านไป อย่าจมปลักกับเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้ว จบไปแล้วก็ทิ้งเป็นอดีตไป เราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ทำอนาคตให้ดีที่สุด ในทุกวินาทีที่เราอยู่กับอดีต เราแค่หายใจไปวันๆเท่านั้น เราไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรเลย 3. ทำตามหัวใจเรียกร้อง อยากเป็นแบบไหน อยากไปที่ไหน อยากทำอะไรก็ให้รีบทำ แต่ไม่มีใครบอกว่ามันง่ายหรอกนะ ที่จะทำทุกอย่างที่เราต้องการได้ แต่จุดเริ่มต้นก็คือการตัดสินใจ เพราะเรามีอิสระอยู่แล้ว ไม่มีอะไรผูกมัดเราได้ นอกจากเงื่อนไขและขีดจำกัดที่เราสร้างให้ตัวเอง 4. เชื่อมโยงทุกอย่างกับความคิดบวกเข้าด้วยกัน เพราะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันล้วนเอาความคิดบวกมาเชื่อมโยงได้เสมอ หาเหตุผลที่ทำให้เราขอบคุณที่มันเกิดขึ้น มองให้ทะลุถึงสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราจะเรียนรู้จากมันได้ อย่ามัวเอาแต่เชื่อมโยงกับความคิดลบๆ เพราะมันจะทำให้เราตาบอดกับความสวยงามของชีวิต 5. ไม่แคร์อะไรที่ไม่จำเป็น คนจะมองเราแบบไหน จะคิดว่าเราเป็นอย่างไร จะพูดถึงเรายังไง จะวิจารณ์การใช้ชีวิตของเราแบบไหน ไม่จำเป็นต้องแคร์ เพราะชีวิตเป็นของเรา ชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรที่มีความสุข ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้เป็น จงให้แต่สิ่งดีๆ กับตัวเองมากๆ